กลับมาพร้อมกับความแค้นที่สะสมมานานนะนายจ๋าไปขายโรตีมานาน ไปขายโรตีมานานรอกูไปขายโรตีมานานทั้งที่เล่นหนังบูรวยกว่าเฮ้ยอย่ารุมดิกูพระเอกอินเดียนะนายจ๋า อย่ารุมมึงอย่ารุมต่อยกูดิ ขับเบนซ์มา แล้วขับเบนซ์มาต่อยเลยเฮ้ยนิ่ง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 คุณผู้ชมเคยดูหนังอินเดียแล้วแบบเจอเรื่องบางเรื่องที่มันเว่อร์ๆอะไรอย่างงี้ไหมครับที่แบบมัน superpower นะครับ คนเหล็กยิงไม่ตายนะครับหรือว่าจะเป็นพวกแบบส่งกำลังภายในแบบแปลกๆนะฮะซึ่งวันนี้ครับเราก็ ไปเจอเกมหนึ่งมานะครับเขาบอกว่าเกมเนี้ยเฮ้ยมันดังในอินเดียมากๆเลยครับมันชื่อเกมว่า Saga Infinite นะครับซึ่งมันเป็นเกมฟรีนะครับนะวันนี้เราก็จะเข้าไปเล่นกันคุณผู้ชมน้องๆบอกมานะฮะบอกว่าเฮ้ยพี่เกมนี้มันดังมากโอเคครับอย่างแรกเลยคือเข้ามาปั๊บ อนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพสื่อ <laughs> กูไม่อนุญาต นะอันตรายนะครับอินเดียนี่เป็นประเทศที่อาชญากรมไซเบอร์เยอะที่สุดบนโลกเลยก็ว่าได้นะครับก็สำหรับในเกมนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นชายหนุ่มนะฮะเป็นน่าจะเป็นวรรณะจันทานได้เลยนะฮะก็คือ เราจะเริ่มต้นจากการเป็นกรรมกรหนุ่มนะครับที่แบบหน้าตาแม่งเสือกหล่อนะฮะแล้วก็แบบมี skill พระเอกได้เองนะครับนี่ก็คือไอ้หนุ่มซิงตึงของเรานะฮะซึ่งเราจะเรียกว่าอาบังแล้วกันนะฮะถ้าเป็นซิงตึงมันจะเป็นจีนนะไออินเดียจะต้องเป็นอาบังส่วนเพลงในเกมนี้นะฮะเราก็ต้องปิดไว้นะฮะถ้าเปิดไว้นะฮะ น่อย่าไปฟังมันเลยนะครับมันจะมีแบบแต่งนั่นแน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 งจะต่อยกันอะไรก็แต่งนั่นแนงนั่นแนงนะครับคือเพลงเดียวคือแบบรับจบเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมที่สปอนเซอร์มากมายนะฮะเรียกได้ว่าแบบ ถ้ามึงอยากเก่งเร็วนะครับก็แนะนำให้มันเติมซะนะฮะเราก็สามารถเล่นฟรีได้ด้วยนะครับนะ อันนี้คือไอ้หนุ่มจันทานของเรานะครับไอ้เย้ยพระเอกไม่มีหน้าตาแบบหน้าตาอื่นแล้ววะ คือถ้าจะเลิกเป็นกรรมกรคุณผู้ชมจะต้องเติมเงินแน่เติมเงินเพื่อใส่สูทนั่นเองนะครับแต่ถ้ามึงไม่มีเงินมึงก็เป็นไอ้เหี้ยนี่ต่อไปนะ แล้วเราสามารถเติมเพื่อเอาแว่นได้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ นะก็ระบบเกมนี้นะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบทำไม่ตรงทำไม่ตายนะครับอัปเกรดการใช้อาวุธนะโอ้โหมึงจะแบบจะหยิบอาวุธได้มึงต้องเติมเงิน 0.99 เหรียญได้ประมาณ30 บาทนะฮะโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับส่วนเราจะเริ่มต้นนะที่ไซต์งานก่อสร้างนะครับก็คือเป็นไอ้หนุ่มก่อสร้างรับเหมานะจ้างก่อสร้างรายวันจ้างปูนแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปสู้กันแบบที่หรูๆนะฮะที่หรูๆหน่อยนะครับอย่างคฤหาสน์หรูๆก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับโอเค นะ เราจะเข้าไปเลย ไปเลยบัง เนี่ยไปเลยบัง ผมจะพาคุณผู้ชมไปเอาแล้วมันมีโฆษณาในโฆษณาโอ้ย โอ้โหอย่างเท่ แง่อีนี้บังอาจมาจีบแม่ของฉันอย่างนั้นเหรอนายจะหลบได้นี่ เฮ้ย หล่อจริงๆเลยนะ แกจะบ้าอย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าจะมาสู้ตัวเอกอย่างฉันได้นะฮะเฮ้ยมุมมองมันใช้ได้นะครับ skill พระเอกคือวิ่งนะครับพระเอกจะวิ่งเร็วกว่าทุกคนนะครับนะวิ่งเอาวิ่งแล้วชักกระตุกแล้วมึงเป็นอะไรเอ้า อยู่ก็กระตุกเอ้า เก็บค้างมึงสะดุดอะไรนี่เอ้า เอ้ยอย่าลุมวางนี่เก็บ <laughs> กูเก็บกูค้าง โอ้ย ไอ้เหี้ยพอกูตายบอกให้กูไปดูวิดีโอโอเคไปดูวิดีโอจะได้ตื่นไอ้เหี้ยไปดูวิดีโอเกมอื่นเพื่อจะได้ตื่นขึ้นมา <laughs> มึงจงใจทำเกมให้ค้างใช่ไหมกูถามจริงโอ้ยโอ้โหพอดูโฆษณาจบ skill พระเอกกลับมา โอ้โห ล็อกหลบโอ้โหนี่มันเท่เป็นบ้านี่กูตื่นแล้วกูตื่นแล้วไอ้น้อง ตื่นจากความฝันวิ่งก่อนเลย เก็บตังค์กันเดี๋ยวมึงเฮ้ยแล้วนี่คืออะไร มาเลยไอ้เฮียพวกมวยกุนขแมร์พวกมึงไง นี่ มาเลยครับโดหมุนตัวเตะหมุนตัวเตะหมุนตัวต่อยเฮ้ยกันเอ้ยหมัดกุนขแมร์ไอ้เฮีย หมัดเขมร กุนขแมร์ ทำไมกูต่อยมันไม่โดนวะ <laughs> ทำไมกูต่อยมึงไม่โดนอีกแล้ววิ่ง อย่านะมึงอย่า โฆษณาอะไรมาเนี่ย มึงเกมมึงทำเกมไม่แท้มึงยังรับโฆษณาเกมอื่นโอ้โห เชี่ย มีแบบวิ่งมาแบบเข่าลอยเข่าลอย slow motion ด้วยเชี่ย skill พระเอก นะมา ไอ้เชี่ยทำไมกดต่อยทางซ้ายกับต่อยทางขวามัน ไม่เหมือนกันวะ <laughs> มาไอ้สัตว์นี่ เข่าลอยน้องยังไม่ตายเฮ้ย ตั้งการ์ด เฮ้ย <laughs> มีเสียงนะเอ้ยเอ้ย เอ้ยหมัดแย็บ หมัดแย็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห อาวุธอาวุธเคียนี่อาวุธไอ้เคียนี่อาวุธ อาวุธออกอาวุธเอ้ยมีกิ้งด้วยดักโซ ดักโซ <laughs> กูดักโซ ไอ้เหี้ยหนุ่มสินตึงบังเอ็นฉันต้องการจะกินข้าวอะไรสักอย่างนะเพื่อหาให้เลือดของฉันมันขึ้นเอาโอ้โหแล้วบักบักมึงเข้าเหลี่ยมบักเหลี่ยมซิกปั๊บมึงบักบักอย่าบักดิ บางบอกรับจบเอาละวะ <laughs> ใช่ไหม โอ้ อย่างโหดอย่างโหด อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเข้ามาตายหมดอะคุณผู้ชมแม่งอย่าง แม่งมีท่าบีโก้บีเก้า เอากูตาย กูต้องไปดูวิดีโอกูต้องไปดูวิดีโอไปทีนี้กลับมาพร้อมกับความแค้นที่สะสมมานานนะนายจ๋าไปขายโรตีมานาน ไปขายโรตีมานานเฮ้ยชัดชัดเอาแล้วลุมต่อย อีนี่เข้ามาทีละคนนะอย่าเข้ามาแบบ ใครสอนให้มึงหลบอย่า เขาไม่ได้สอนมาให้มึงหลบ เขาสอนมาให้มึงโดนต่อย เขาสอนมาให้มึง เขาสอนให้กูตายอีกเลยเหี้ย
Thank you நண்பா.
Thank you ดัม โอเคครับตอนนี้ผมซื้อทองนะครับเป็นจำนวน 500,000 เลยนะ มาเลยกูเติมเงินอินเดียโอ้โห อย่างแรกเลยคือคุณผู้ชมตอนนี้ผมจะไม่เป็นจันไทยต่อไปนะครับผมจะเป็นนี่ในแบบสุดหล่อกูเป็นพระเอกเฮียใส่แว่นดำด้วยนะครับใส่แว่นดำด้วยเอ้ยทีนี้มึงเอ้ยมาผมจะอัปเกรดนะฮะ อัปเกรดนี่ทำให้ถ้าไปตายออกบ่อยขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวเติมขนาดนี้ยังเงินจะหมดเดี๋ยวอัพบล็อกก่อนอัพบล็อกก่อนคุณผู้ชมนี่ครับโอ้โหซื้อทีเดียวอัพเต็มทุกอย่างเลยโอ้โหที่เราสามารถไปเล่นด่านอื่นได้ใช่ไหมโอเคเราสามารถไปเล่นด่านคนรวยได้นะแต่ตอนนี้เดี๋ยวกูกลับไปไซต์ก่อสร้างใหม่ก่อนไม่ไหวครับไม่ไหวครับนี่ ดิงดิงดิงเมื่อกี้ขายเมื่อกี้ขายโรตีอยู่เฮียตอนนี้กูขายเสื้อผ้าขับเบนซ์ แล้วเดี๋ยวขับเบนซ์มาต่อยเลยเฮ้ย เชื่อมาครับมา โอ้โห แค่ศอกอันเดียวขว้าง <laughs> แล้วมึงไม่ขว้างใส่รถเบนซ์เอาเฮียแล้วโอ้ยมาโอ้โหทีนี้มึงผมบอกเลยว่าแบบทีนี้แบบผมโหดจัด นี่แบบอุดแรงมากเดี๋ยวเก็บอาวุธเก็บอาวุธยูโน เดี๋ยวแป๊บ ฟาดโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอย่าโหดเลย โอ้โหเก็บอาวุธ เก็บขวานเมื่อกี้มึงทำอะไรกูทำ อุ้ยมึงทำอะไรกูฮะ ฟาด ขวานบินเลยขวานบินเลยฟาดหมดดิงดิงดิงโอ้โหใช้อาวุธคุ้มมากนี่ ไปแบบเท่ๆเท่ๆไม่กลัวใครไม่กลัวใคร slow motion ทุกดอก เฮ้ย skill พระเอก skill พระเอก โอ้โหของแรง ต่อย โอ้โหต่อยนิ้วหักเลย เฮ้ยต่อยเดียวหักเลย เก็บอาวุธโอ้โหแย่งอาวุธ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมีท่ามีออกท่ามีออกท่ามีออกท่ามากขึ้นมีออกท่ามากขึ้นคุณผู้ชม เฮ้ยตอนนี้กลายเป็นพระเอกสมบูรณ์แล้วฮึบกัดได้ฮึบจะโอ้โห โอ้โหลุมล้อมอย่างพระเอกในหนังเลยนะพระเอกอินเดียมันเท่อย่างนี้นี่เองเฮ้ยทำไม่ตาย โอ้โหทำไม่ตายแบบต่อยทุกคนสโลทุกคนแค่ โอ้โห โคตรเท่ โอ้โหต่อยทุกคนสโลทุกคน โอ้โห หมัดเดียวหลับหมัดเดียวหลับ หมัดตีนเดียวหลับ โอ้โหบัง <laughs> บังอย่างโคตร ก่อสร้างไม่ต้องทำนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์ประท้วง ของแรงงานนะไอ้แรงงานกุนขแมนะ <laughs> แรงงานไอ้ คนไทยไม่จ่ายตังค์นะประท้วงครับ ประท้วง น่าจะเป็นคนไทยประท้วงมากกว่าไอ้เชี่ยเอาบัวขาวไปต่อยเอาบัวขาวไปต่อยแม่งไม่จ่ายตังค์บัวขาวไปต่อยแล้วมึงไม่จ่ายตังค์เฉย คนรู้กันทั้งประเทศ เอากูตาย <laughs> กูตาย ไอ้เหี้ยเกมกาก ลองไปต่อยในแบบ ในที่ที่แบบ แพงสุดเลยนะฮะแพงสุดเลย 2,000 แต่ไปพี่แพงสุดเลยไปครับโอ้ต่อยกันในรถไฟ แหน่ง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 โอ้โหเปิดมาแบบเท่ๆโอ้โห โอ้โหมาแบบต่อยกันในรถไฟคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้โหมีเก็บอาวุธ มีเก็บโอ้โห เฮ้ยมีเก็บอาวุธ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้รถไฟฟ้า BTS กำลังนำท่านพาไปที่สะพานสถานีสะพานควาย ไอ้เชี่ยนี่เจอกระเป๋า ไม่แบกปูนแต่แบกกระเป๋าไม่แบกปูน <laughs> ไอ้ตัวบิด แบบรถไฟพังโอ้โหโคตรโหดกระโดดรถไฟพัง เอาคืออยากโหดคุณผู้ชม เดี๋ยวไอ้นี่ใช้ได้เอ้ย <laughs> นี่ถังดับเพลิง ถังดับเพลิงถังดับเพลิง ตบ มันสามารถตบตกรถไฟด้วยเชี่ยทำโคตรดี ตบมึงต่อยไปออกรถไฟเลยมึงถึงสถานีแล้วไอ้โง่ ตีเข่า <laughs> ตีเข่า ตัวบินทะลุรถไฟมาเลยแต่งตะแดงตะแดงตะแดงโอ้โหตอนนี้เริ่มแบบตีกันแบบกุ้ย ไม่ใช่กุ้ยข้างถนนอีกต่อไปครับนะ ไม่ใช่กุ้ยข้างถนนอีกต่อไป ตอนนี้มันเดือดครับเปิดเท้าไม่ตายครับโอ้โห หมัดเดียวโอ้โห หมัดเดียว ใจ โอ้โหหมัดเดียวจอด หมัดเดียวจอด หมัดเดียวจอด แบบโมโหพิโรธพิโรธมาก ไม่ว่าจะโดนอะไร skill พระเอกทำงานนะครับไอ้พวกแบบ ตัวประกอบไป <laughs> ตัวประกอบไม่แบบอ่อนแอทันทีนะครับ อ่อนแอทันที <laughs> ว้าว โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกม Saga Infinite นะครับหรือว่าเกมยอดฮิตสุดยอดที่แบบดาราฮอลลีวูดอินเดียนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมเสียเงินให้เกมนี้ไปตั้งเกือบ300 บาทนะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าแบบ ขาดทุนเลยนะเนี่ยนะฮะตั้ง300เอาไปกินข้าวดีกว่าเอามาเติมเกมบ้านี่นะครับเกมบ้าอะไรแม่งเติม skin เพื่อขับเบนซ์ ไอ้แม่งเติม skin เพื่อขับเบนซ์ด้วยคุณผู้ชมเรื่องของจริงนะครับเรียกว่าแบบไม่เคยพบไม่เคยเห็นแบบเกมแบบนี้มาก่อนเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับใครยังไม่กด sub กด sub ด้วยนะครับขอบคุณครับ